ถุงแก๊สไม่เสียแล้วจะเปลี่ยนทำไมล่ะช่าง เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายนะครับ ของเรื่องถุงแก๊สนะครับ ของโชค YSS นะครับ บางทีนะครับ ถุงแก๊สเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ลูกค้า อันนี้ถุงแก๊สเนี่ยตอนอยู่ใน sub tank นะครับ มันปกตินะครับ มันไม่รั่วนะครับ สังเกตจากคราบขาวๆเนี่ยคือ มันไม่รั่วนะครับ ถ้ารั่วก็คือน้ำมันใน sub tank ตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในถุงแก๊ส มันก็จะมีฝ้าขาวแบบนี้ ในกรณีนี้ก็คือมันไม่เสียนะครับ แต่ว่า เวลาเราประกอบนะครับผม พอเราประกอบไปแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ไปปุ๊บ พอเรายัด ปุ๊บเข้าไปในนี้นะครับ นี่ลูกค้าดูนะครับ เนี่ยเอามือยัดเข้าไปเงี้ยง่าย ๆเลย แต่เมื่อเราเติมแก๊สไนโตรเจนไปแล้วนะครับ มันนะครับ จะรั่ว 80% เลยจะรั่วออกด้านข้าง นะครับ แต่ถามว่าอ้าวช่าง ผม อยากให้ช่างช่วยปรับแก้ไขได้ไหม ผมอยากให้ช่างแบบว่าเอาโอลิง ลองให้ได้ไหม นะครับ โอลิง นี่ เราลองก็คือลองตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไป นะครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หลายคนช่างหลายคนทำกันแต่นะครับ มันลำบากผมที่ว่า นะครับ พอเราใส่ไปเนี่ย ลูกค้าเห็นไหมครับ ขอบตัวเนี้ยมันจะหนาขึ้นมาอีก ประมาณ1มิลเพราะว่าโอลิงตัวเนี้ยหนา 1.5 ประมาณ1มิล หรือ 1.5 มิลนะครับ แล้วยิ่งเป็นเนี่ยรุ่นเนี้ย G Series เนี่ยไอ้นี่คมมากเลย แล้วเราใส่ไปนะครับ ดันดันเนี่ย แน่นนะครับ พอเราใส่ไปนะครับ บางทีมันแน่นจัด แน่นจัดแล้วเกิดอะไรครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันขาด เวลาเราใส่ไปมันขาด เพราะมันแน่น พอแน่นเสร็จ บางทีการเอียงของมันอะไรของมันตอนเราใส่เนี่ย แล้วมันแน่น พอขาดปุ๊บ โอ้โห ตอนนี้ ไล่น้ำมันอะไรเสร็จแล้วรอเติมแก๊สแล้ว ก็คือก็ต้องมานั่งถอดตัวนี้ใหม่ ถอดใหม่ แล้วก็ซื้อตัวใหม่ใส่นะครับ ตอนนี้มันก็จะทำให้เรายืดเวลาในการทำงานไปอีก มันก็จะทำให้เราเสียเวลาเราต้องมานั่งไล่น้ำมันออกนะครับ แล้วก็ใส่ถุงแก๊สใหม่นะครับ พอใส่ถุงแก๊สใหม่แล้วก็ต้องมานั่งไล่นะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ไล่น้ำมันนะครับ มันก็จะเสียเวลา และ มันก็พวกเนี้ยส่วนมากอะนะครับ มันชอบเสื่อมตามขอบเนี่ยลูกค้า ทีแรกมันเป็นเส้นนะ เป็นเส้นกลมสวยๆเลยพอใส่ไปนะมันจะแบน พอเราเติมแก๊สไปเนี่ย คือมันไม่มีความหนาเหมือนแต่ก่อนตอนที่มันออกจากโรงงานก็คือแก๊สมันก็จะออก ก็ อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าทำไม ผมซ่อมทำไมผมต้องเปลี่ยนถุงแก๊สคู่ เพราะว่าเนี่ยปัญหามันก็คือเวลาใส่ไปมันจะขาด นะครับ มันจะขาด นี่ครับ ไม่มีรอยลมแก๊สรั่วเลยนะครับผมเปลี่ยนถุงแล้วนะครับ นี่เราทดลองกันอย่างนี้เลยนะครับ